10 นาทีเลย
นี่ครับหลอกลูกค้ามาตกหมึกนะครับ ปั๊บปั๊บ
ปลาไม่ค่อยหมึกไม่ค่อยกินนั่นเลยฮะ
ตรงนี้ชั่วโมงเร่งด่วน
หน้ามืดเลย
โอ้โห กอเฉยๆมันตึงเองครับไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้ ตีแล้วกอต้มน้ำรอได้เลยครับ
ก้มหน่อยครับก้ม เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็ตกไม่เป็นนะผมก็หมุนหมุนมา หมุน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 มาก็
เอาแล้วครับข้างหลังโดนแล้ว
เนี่ยหมุนหมุนมาก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ
นี่ครับโดนคู่ครับ
เนี่ยด้วย
โอ้ตอนนี้ผมต้องมาถ่ายวิดีโอให้ก่อนนะครับไม่ไหวเมื่อยแขน
ปลาไม่ค่อยดีครับสีขนไม่ค่อยดี
ปลาไม่ค่อยกินเลย
ตีไม่ได้เลยไม้ต่อไม้
ตีไปกัดตีไปกัดจะขับเรือกลับแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ไหว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ย
โอ้ยถ่ายตรงนี้เน็ตดีๆนะไลฟ์สดเลยนะพี่เอกนะโอ้โหมัน
ลูกค้าหลงมา
ลูกค้าหลงมาครับมา
โดนหลอกกันเนี่ยไปเช่ารถมอไซค์เขาบอกตกปลาด้วยแล้วก็เอาซะหน่อยนึง
อุตส่าห์ไปหลอก <laughs> นี่ครับดูไซส์ครับอ๋อ ระวังหลุดนะครับหาเลยนะดูไซส์ครับ นี่อ่ะผมไม่เล็กนะครับโอ้โห
เดี๋ยวดูปลาดูปลาเนี่ยดูปลาหลังเรือด้วยเกลือนกันหมดแล้ว
โอ้โห ดูปลาครับนี่ปลาไม่ค่อยเยอะเลยครับนี่ ล้นไปหมดแล้วไม่มีที่จะเดิน โอ้โห
ทีแรกว่าจะเข้าไปกินข้าวไม่กินละ
นี่ นี่ครับ
โอ้ยเหยื่อหลุด
ขาดไหม ขาด
ขาดหนู อ๋อขาดสาย
โอ้
ก้มก้มก้มตากล้องก้ม
หางหนูกูไปด้วยดีดี งาม
พลิกก็ด้วย
งาม ขาดดี
ตียังไงขาดเนี่ยฮะ
ยังไม่ดีเลยใครอยู่นะ
ผ่านไป ผ่านไปไกลอ่ะ
ไม่ได้พัน เหมือนไอ้มันโดนต้องระวังช็อกกับพีอ่ะ
อ๋อที่มันจะดุดไกลไหม
เออ หางมันยาวยังไงเลย สบายก้อนนี่ดี
ผมเมื่
ฝูงมันอยู่ตรงนู้น
อยแขนแล้ว ตีหนูแม่งเมื่อย ตีหนูเมื่อยเพราะว่าแม่งต้องใช้แรง ถ้าพี่เหวี่ยงไปทางนู้นหน่อย
ฝูงไปนู่น
ถ้าเหวี่ยงไปทางเฉียงๆนะ
เฮ้ยตามอยู่ ตามอยู่ครับแต่ว่า
มันไม่เอา
ไม่ใช่ไม่เอาหรอกไมโครมันไม่เหมือนไอ้ตัวหนูนะ
โอ้ยเนี่ยโดนเนี่ยไหมเนี่ย นานไงมา พันขาดคำที่ไหนล่ะ โอ้โห
ขาก็เจ็บ
ไปไหนครับไปไหนครับ
ปวดแขนไต
นี่ดูหมึกเนี่ยหมึกตีได้ไม่กี่ไม้เองดูตัว
นี่ครับหมึกไม่มีไม่กี่ตัวครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาบ๊ายบายบ๊ายบาย
แต่ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ
น้ำเช้าต้องล่อปลาสักหลัวก่อน หิวน้ำครับ
ทีแรกนะผมบรรยากาศก่อนนะผมกะว่าไต่พาผมมาเชือดนะผมเล่าให้ฟังแม่งเมาเรือด้วยคืนก็มี ผมหน้าเป็นไข่ต้มเลยฮะ
<laughs>
ทีนี้บอกไต่ก็ได้กันจังเลยผมบอกผมไม่ไหวแล้วผมขอหนูตีบ้างแล้วกันไต่บอกลองดูโอ้โหกัดเท่านั้นน่ะไต่ไม่ตกหมึกเลยฮะ ไต่ตีขนอย่างเดียวเลย
เอาละครับวันนี้กำลังตีหนูนะครับ
หนูมันลงน้ำไม่ได้
โอ้โหเนี่ย
เอาโดนอีกแล้วครับนี่ทางนี้โดนอีกแล้ว
หนูมันลงน้ำไม่ได้
ข้างหน้าก็โดนครับ
เดี๋ยวเบรกหวานหน่อย
ถ้าเกิดผมหมุนขวาผมไม่หมุนซ้ายนะผมบอกเลยผมเป็นใบ้เลยนะ
ผมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไปตีชะโดกันยืนคันเบ็ดใครก็ได้
<laughs>
เว้ย กัดเป็นในนี่เลย
โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย อือหือ
รับลูกค้าไหมฮะ หรือนานๆรับที ต้องบอกก่อนนะคลิปเผยแพร่
นานๆรับที
YouTube ไปนี่ไต่ลำบากนะ
นานๆรับทีครับ
เอาแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
บอกให้ไต่ลำบากเลยนะ
หน้าเรือโดนอีกแล้วครับ
ก้มหัวหน่อยฮะ
หนูมันอุ้ย
อุ้ย
หนูมันลงน้ำไม่ได้เลยหนูเนี่ย
โอ้โห
เอาอีกแล้วครับ
ไม่ได้ทำอะไรตึงเองฮะ หลุดไปฮะ
ไม่ได้ดึงครับมันตึงเอง ลอกลั่นคันโก่งครับมา
โอ้
ชื่อนี้เสียไม่ได้ครับไตเอกครับ
โอ้โหโดนกัดโอ้โห
นี่ครับโดนคู่ครับ โดนคู่เลยครับนี่
ระยองมีสิ่ง
โอ้โห
มากกว่าที่คุณคิด
หนูก็ตีไม่ได้เลยลงน้ำไม่ได้เลยหนู
โอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง